สวัสดีค่ะวันนี้เรามีโอกาสมาพบกับคุณชัยวัฒน์สุโพคำนะคะ
สวัสดีค่ะ
หรือเรียกสั้นๆว่าพี่โม
ค่ะ ซึ่งวันนี้โมก็ได้เป็นตัวแทนนะคะของผู้บริหารจากบริษัท The Waffle Supply นะคะ ซึ่งโมก็วันนี้ก็จะมาให้ข้อมูลน้องๆเกี่ยวกับความเป็นมาของธุรกิจนะคะ ประวัติของธุรกิจนะคะ ซึ่งตอนนี้โมก็ทำหน้าที่ในส่วนของการตลาดนะคะของบริษัท The Waffle Supply อยู่นะคะ
อยากทราบถึงความเป็นมาของธุรกิจ The Waffle ค่ะ
อ๋อ ก่อนอื่นนะคะพี่โมต้องขอเท้าความไปถึงความเก่าความหลังก่อนนะคะ ซึ่งคุณสุทธิชัยเนี่ยกรรมการผู้จัดการแล้วก็คุณสุพรรณีพนิษฐนากุลนะคะเป็นกรรมการรองกรรมการผู้จัดการนะคะ ซึ่งเรียกได้ว่าสองท่านเนี่ยเป็นกูรูเรื่องการตามล่าหาชิมของอร่อยนะคะ แล้วก็คุณสุพรรณีกับคุณสุทธิชัยเนี่ยบังเอิญไปได้ชิมวอฟเฟิลที่โรงแรมแห่งหนึ่งนะคะ ซึ่งรสชาติมันเนี่ยอร่อยมากนะคะ หอมมากนะคะ แต่ด้วยเนื่องจากสมัยนั้นเนี่ยวอฟเฟิลแพงมากนะคะ เรียกได้ว่าขายชิ้นกัน 60-70 ก็ว่าได้นะคะ แล้วคุณสุทธิชัยกับคุณสุพรรณีเนี่ยมีแนวความคิดว่าอยากจะทำวอฟเฟิลขายให้มันหอมให้มันอร่อยนะคะ เหมือนกับที่ขายโรงแรม แต่ว่าทำยังไงจะขายได้ในราคาที่ถูกลงนะคะ ขายง่ายขึ้นทำให้คนไทยกินแล้วอร่อยนะคะ ซึ่งเรียกได้ว่ากว่าจะเป็นบริษัท The Waffle ในวันนี้เนี่ยคุณสุทธิชัยกับคุณสุพรรณีเนี่ยลองผิดลองถูกนะคะ หรือเรียกง่ายๆว่ามั่วทำเอานะคะ มั่วทำขนม ซึ่งทั้งสองท่านเนี่ยไม่มีประสบการณ์ในการทำขนมเลยนะคะ คุณสุทธิชัยเนี่ยเรียนเกี่ยวกับการโฆษณาภาพยนตร์นะคะ แล้วก็มาทำงานฟาร์มกุ้งมาเป็นเซลล์นะคะ ซึ่งไม่มีอะไรเกี่ยวกับขนมเลย แล้วก็คุณสุพรรณีเนี่ยจบการบัญชีมานะคะทำงานออฟฟิศเกี่ยวกับการบัญชีนะคะ เรียกได้ว่าสองท่านเนี่ยไม่มีความรู้เรื่องเบเกอรี่มาก่อนเลย มั่วทำเอาอย่างที่พี่พูดนะคะ ก็ตอนแรกทำลองผิดลองถูกอยู่เป็นเดือนนะคะ บางครั้งแป้งแข็ง บางครั้งกลิ่นไม่หอมนะคะ บางครั้งขนมไหม้นะคะ ซึ่งเอาให้คนแถวบ้านเนี่ยเรียกได้ว่าให้เขาชิมจนเขาเบื่อนะคะทำไปทำมาเนี่ยจนค้นพบสูตรที่อร่อยนะคะ ซึ่งกว่าจะค้นพบสูตรเนี่ยก็เรียกว่าปรึกษาผู้มีความรู้เกี่ยวกับแป้งในหลายคนนะคะ เช่นตัวแทนจำหน่ายของบริษัทที่ขายเครื่องอบให้เรา อันนี้เราก็พยายามปรึกษาเขานะคะ ซึ่งคุณสุทธิชัยกับคุณสุพรรณีเนี่ยทำแล้วคิดว่าอร่อยก็เลยให้ป้าข้างบ้านชิม เขาเลยบอกโอ้โหเนี่ยขนมของหนูสุดยอดมากอร่อยมากนะคะ ไปขายได้เลยป้ารับรองว่าขายดีนะคะ ซึ่งกว่าจะมาเป็นแฟรนไชส์ได้เนี่ยตอนนั้นมีงานออกงานเกี่ยวกับบูธแสดงสินค้าที่เมืองทองธานีนะคะ คุณสุทธิชัยกับคุณสุพรรณีเนี่ยก็ไปเปิดขาย ปรากฏว่าขายดิบขายดีค่ะอบไม่ทันเลยนะคะ ลูกค้าก็ถามว่าเนี่ยพี่เสร็จงานแล้วพวกหนูจะตามไปซื้อได้ที่ไหน ตามไปซื้ออย่างไรมีสาขาไหมเปิดแฟรนไชส์ไหมซึ่งตอนนั้นเนี่ยคุณสุพนีกับคุณสุทธิชัยเนี่ยยังไม่คิดที่จะทำแฟรนไชส์นะคะ
ค่ะ
ซึ่งสาขาแรกของเราที่เปิดเนี่ยเปิดอยู่อนุสไอโทษทีค่ะเปิดอยู่โครงการของสวนจตุจักรนะคะแต่ก่อนนะคะซึ่งขายได้เฉพาะวันเสาร์อาทิตย์ซึ่งขายดีมากค่ะขายได้กำไรหลายบาทนะคะต่อสัปดาห์นะคะแล้วก็พอตกมาปี
ค่ะ
2547 เนี่ยเราก็ได้เริ่ม ที่จะทำตัวแป้งสำเร็จรูปนะคะแล้วก็เริ่มขยายสาขาแฟรนไชส์จาก1สาขาเป็น5สาขา10สาขานะคะซึ่งสาขาแรกๆก็จะเป็นสาขาอนุสาวรีย์นะคะอะไรต่างๆที่เขาขายดีซึ่งตอนนี้ปัจจุบันก็ยังคงขายอยู่นะคะ อันนี้ก็เป็นความประวัติความเป็นมาคร่าวๆนะคะของธุรกิจเนาะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วจุดเด่นของ The Waffle นี่คืออะไรคะ
จุดเด่นของ The Waffle นะคะพูดง่ายๆว่าทุกวันนี้เนี่ยThe Waffle เนี่ยถ้าพูดว่า Waffle ธรรมดาเนี่ยบุคคลทั่วไปจะไม่รู้จักนะคะในนามของคนไทยเนี่ยจะเรียกขนมรังผึ้งบ้างนะคะ
ค่ะ
ซึ่งวอฟเฟิลเนี่ยมันก็จะมีหลายสูตรนะคะมีทั้งแป้งเทซึ่งเป็นเหมือนขนมรังผึ้งนะคะแล้วก็แป้งโดแล้วก็แป้งกรอบซึ่งวอฟเฟิลเราเนี่ยเรียกว่าเป็นแป้งโดนะคะสังเกตได้ว่าถ้าเดินผ่านร้าน The Waffle เนี่ยต้องได้กลิ่นหอมนะคะอันดับแรกคือหอมมากคือชวนให้หิวนะคะซึ่งจุดเด่นของเราเนี่ยอยู่ที่
หอมมากหอมมากค่ะ
ตัวส่วนประกอบมากกว่านะคะเราใช้เนยนะคะไข่แล้วก็แป้งเนี่ยเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของเราซึ่งมี3กลิ่นนะคะมีกลิ่นเนยนมนะคะกลิ่นเรซินแล้วก็กลิ่นเมเปิ้ลนะคะซึ่งกลิ่นของเขาเนี่ยจะหอมมากเรียกได้ว่าอบขายตลอดทั้งวันเนี่ยจะเป็นจุดเด่นนะคะแล้วบวกกับน้ำตาลที่เราใช้เคลือบหน้ามันเนี่ยทำให้แป้งขนมมันกรอบแล้วก็มีสีที่เงางามนะคะน่ารับประทานเลยทีเดียวพูดแล้วหิวกันเลยใช่ไหมฮะ แต่วันนี้พี่ไม่มีให้ชิมนะคะ
แล้วเป้าหมายของการประกอบธุรกิจ The Waffle คืออะไรคะ
เป้าหมายของการประกอบธุรกิจเนี่ยเบื้องต้นคุณสุทธิชัยกับคุณสุพนีเนี่ยวางไว้ว่าในประเทศเนี่ยต้องการให้มีแฟรนไชส์แค่250สาขานะคะทั่วประเทศนะคะเพื่อง่ายต่อการระบบการจัดการนะคะแล้วก็การดูแลพวกแฟรนไชส์ซีเนี่ยจะง่ายขึ้นนะคะแต่ตอนนี้เนี่ยสาขาของเราก็ได้อยู่ที่200สาขาทั่วประเทศแล้วนะคะแล้วก็อนาคตข้างหน้าที่วางไว้นะคะวอฟเฟิลเนี่ยอยาก คุณสุทธิชัยเนี่ยอยากจะเวลาไปเที่ยวเมืองนอกหรืออะไรเนี่ยอยากจะเห็นแบรนด์ The Waffle ซึ่งเป็นแบรนด์ของไทยเราแท้ๆเนี่ยค่ะกระจัดกระจายอยู่ตามทั่วประเทศทุกมุมโลกเลยนะคะซึ่งเราก็ได้เริ่มก้าวแล้วนะคะมันไม่ได้เป็นความหวังคือตอนนี้เรามีเปิดที่ดูไบนะคะสาขาหลักๆมีที่ดูไบนะคะสิงคโปร์นะคะประเทศลาวแล้วก็เร็วๆนี้มีจะไปที่มาเลเซียนะคะ
ดังทั่วโลก
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นเป้าหมายที่วางไว้นะคะอยากจะมีวอฟเฟิลจากแบรนด์คนไทยเนี่ยกระจายกระจายอยู่ทั่วโลกเลยนะคะ
ทำไมถึงเลือกเปิดธุรกิจเกี่ยวกับขนมหวานคะ
ที่เปิดธุรกิจเกี่ยวกับขนมหวานเนี่ยมันอธิบายไม่ได้ว่าทำไมนะคะซึ่งอย่างที่เรียนไปตอนแรกว่าทั้งสองท่านเนี่ยไม่มีประสบการณ์ด้านวอฟเฟิลเลยนะคะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยที่เลือกเปิดธุรกิจขนมหวานก็เพราะว่าตอนนี้ The Waffle เนี่ยมีส่วนแบ่งทางการตลาดสูงสุดนะคะถึง 70% นะคะจากการเปิดแฟรนไชส์มา 7-8 ปี แล้วก็ปีนี้ย่างเข้าปีที่ 9 นะคะ เรากล้าการันตีได้เลยว่าไม่ ต้องพูดอย่างนี้ว่าแต่ก่อนเราการันตีว่าไม่มีเดือนไหนที่จะขายได้น้อยกว่าเดือนที่แล้วนะคะ แต่ตอนนี้เราใช้ไม่ได้นะคะ เนื่องจากปลายปีที่แล้วเนี่ยน้ำมันท่วมนะคะ ยอดขายของปลายปีก็เลยลดลงนะคะ
อ๋อ
แต่เราก็เปลี่ยนมาใช้คำว่าไม่มีปีไหนที่เราขายกว่าปีที่แล้วนะคะ เพราะว่าเราจะขยายตลาดขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ
คุณสมบัติของผู้ที่ควรอยากจะประกอบธุรกิจเนี่ยควรจะมียังไงคะ
คุณสมบัติอันดับแรกเลยนะคะ ก่อนที่จะมา ประกอบธุรกิจเป็นแฟรนไชส์ซีของ The Waffle เนี่ยหนึ่งนะคะ คุณต้องมีใจรักในการทำขนมจริงๆนะคะ
ค่ะ
สองมีใจรักในการขายนะคะ
ค่ะ
สามมีใจรักแล้วก็มีความดูแลเอาใจใส่ร้านของตัวเองนะคะ ซึ่งพี่กล้าการันตีว่า ก่อนที่เราจะรับสมาชิกเข้ามาเป็นแฟรนไชส์ซีเนี่ยบริษัทค่อนข้างที่จะสกรีนสมาชิกนิดนึงนะคะ
ค่ะ
ก็อย่างเช่นว่า บางคนเนี่ยมีเงินจะมาซื้ออย่างเดียว อันนี้บริษัทจะไม่พิจารณานะคะ
อืม
เราจะพิจารณาหนึ่งจากความรักที่เขามีให้ขนมนะคะสองทำเล
ค่ะ
อันนี้ต้องยืนยันว่าทำเลต้องดีจริงๆนะคะ บริษัทเนี่ยจะแนะนำสมาชิกทุกๆท่านนะคะว่าก่อนที่จะมีการเสนอทำเลหรือว่าขอทำเลไปกับห้างเนี่ยเราแนะนำให้ไปยืนนับนะคะจำนวนคนนะคะ ซึ่งถ้ามีคนเดินผ่านหน้าร้านหรือว่าจุดเราที่จะขายเนี่ย800 คน อันนี้บริษัทจะ confirm แน่นอนว่าประสบความสำเร็จนะคะ
ค่ะ
แล้วก็หลังจากซื้อไปเนี่ยเราก็จะมีการแนะนำเทคนิคการขายต่างๆนะคะ มีการคอยตามแก้ปัญหาให้สมาชิกนะคะ บางท่านเนี่ยซื้อไปมีทั้งประสบความสำเร็จและไม่ประสบความสำเร็จนะคะ มันก็ขึ้นอยู่กับคุณสมบัติของแต่ละท่านที่มีนะคะ บางท่านใส่ใจร้านเนี่ยเข้าไปดูแลทุกวันเลยก็ว่าได้นะคะ ไปตามยอดคอยเชียร์การขายช่วยพนักงานในการขาย แต่สำหรับเจ้าอื่นๆที่ไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยมันก็มาจากหลายปัจจัยนะคะหนึ่งอาจจะเป็นตัวทำเลที่มันไม่ดีนะคะสองอาจจะเป็นความดูแลเอาใจใส่
ค่ะ
ซึ่งเป็นคุณสมบัติอีกข้อหนึ่งที่พี่โมแจ้งในเบื้องต้น บางคนซื้อมามีหน้าที่ให้เด็กฝากเงินเข้าอย่างเดียว ซึ่งตัวเองเนี่ยไม่เข้าไปดูแลเลยว่าเด็กขายทำงานยังไงเชียร์ขายสินค้าไหม ซึ่งจากที่มีการ survey ในเขตกรุงเทพและปริมณฑลเนี่ย ส่วนมากลูกค้าที่ไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยอันดับหนึ่งจะมาจากพนักงานขายนะคะ อาจจะไม่ตั้งใจขายนั่งกดโทรศัพท์บ้าง ไม่เชียร์สินค้าบ้างนะคะ ซึ่งตัวสินค้าเราเนี่ยมันขายของตัวมันเองออกเองอยู่แล้วนะคะ ซึ่งเราต้องอาศัยแรงเชียร์จากพนักงานขายนะคะ อันนี้ก็เป็นคุณสมบัติเบื้องต้นนะคะ ที่ผู้ประกอบธุรกิจควรจะมีนะคะ
แล้วลูกค้าที่มาซื้อขนมเดอะวอฟเฟิลค่ะส่วนมากเป็นกลุ่มวัยไหนคะ
ที่เราเคยทำวิจัยเกี่ยวกับการตลาดเนี่ยส่วนมากจะเป็นกลุ่มพ่อบ้านแม่บ้านมากกว่านะคะ ซึ่งกลุ่มนี้เนี่ย หนึ่งแหละด้านกำลังซื้อจะสูงนะคะสองเนี่ยซื้อมาเนี่ย คิดถึงหน้าลูกหน้าแฟนคิดถึงพ่อถึงแม่เขาก็จะซื้อยกกล่องไปฝาก ซึ่งเรียกได้ว่ากำลังซื้อของกลุ่มนี้สูงจริงๆ แต่คนส่วนมากเนี่ยมักจะมองว่าเฮ้ยมันเป็นขนมเด็กต้องชอบซื้อทาน นักศึกษาต้องชอบซื้อทาน อันนี้ ก็ยอมรับค่ะว่าซื้อทานแต่ว่ากำลังซื้อเนี่ยจะน้อยนะคะ ซึ่งเด็กวัยรุ่นอย่างเราเนี่ยเป็นเด็กๆอาจจะซื้อทานทีละชิ้น 2 ชิ้นอร่อยวันหลังก็แวะมาซื้อใหม่นะคะ ซึ่งแตกต่างจากกลุ่มทำงานหรือว่ากลุ่มที่เขามีครอบครัวแล้ว อันนี้เขากำลังซื้อสูงนะคะ นิยมซื้อเป็นกล่องกลับบ้านก็ทำให้ยอดขายของแต่ละสาขาเนี่ยเพิ่มขึ้นนะคะ อันนี้ก็เป็นผลงานการทำวิจัยของบริษัทเองนะคะ ซึ่งได้ลง survey เองนะคะสำรวจข้อมูลต่างๆนะคะ แล้วก็กล้าการันตีได้ว่า กลุ่มลูกค้าที่เยอะที่สุดของเราก็คือกลุ่มวัยทำงาน แล้วก็กลุ่มพ่อบ้านแม่บ้านนะคะ
ค่ะ
แล้วมีปัญหาในการดำเนินธุรกิจบ้างไหมคะ
เปิดมา 9 ปีนี้เราค่อนข้างที่จะยังไม่มีปัญหานะคะ ยังไม่มีคู่แข่งนะคะ สังเกตได้ว่าวอฟเฟิลเนี่ยมีคู่แข่งหลายแบรนด์ใช่ไหมคะ บางเจ้าเนี่ยมาขายชิ้นละ 10 บาท 9 บาทก็มีเรียกได้ว่าถูกกว่าเราก็ได้นะคะ แต่ตัวคุณภาพเนี่ยเรายอมรับจริงๆว่าสู้เราไม่ได้นะคะ บางเจ้ามา 5 เดือน 6 เดือนหรือ 1 ปีก็หายไปแล้ว แต่ตัวสินค้าเราเนี่ยคือเราไม่เคยลดหย่อนคุณภาพนะคะ เราไม่มีนโยบายนะคะ ทุกวันนี้เนี่ยไข่แพงมากนะคะ ฟองละ 5 บาท ซึ่งบริษัทก็ไม่มีนโยบายที่จะเพิ่มต้นทุนแป้งนะคะ เราเรียกได้ว่าประกอบธุรกิจโดยคิดถึงใจ เขาคิดถึงใจเราอะค่ะ ก็บริษัทตอนนี้ก็แบกรับภาระการขาดทุนจากราคาไข่ แต่เราก็ยังขายแป้งจำนวนราคาเท่าเดิมอยู่ดีนะคะ
ค่ะ
เรียกได้ว่าเราประกอบธุรกิจทุกวันนี้เป็นตลาด โซน blue มากกว่านะคะ ซึ่งสีฟ้าเนี่ยเขาจะเรียกว่ายังมีการแข่งขันที่ไม่สูงนะคะ แต่ red เนี่ยจะมีการแข่งขันที่สูงนะคะ ซึ่งพี่ตอนนี้กล้าการันตีได้ว่า The Waffle เนี่ยไม่มีคู่แข่งโดยตรงนะคะ เรายังเป็นหนึ่งในตลาด
ค่ะ
The Waffle ในเมืองไทยอยู่นะคะ อันนี้พี่การันตีได้นะคะ
ค่ะช่วยฝากข้อความถึงผู้ที่สนใจจะประกอบธุรกิจนี้นะคะ
สำหรับ คนที่สนใจที่จะประกอบธุรกิจ The Waffle นะคะ ก็สามารถดูข้อมูลเบื้องต้นได้นะคะที่ www.thewafflesupply@hotmail.com นะคะ หรือว่าตาม สื่อโซเชียลเน็ตเวิร์กนะคะ ซึ่งขึ้นอยู่ตามหน้าจอตอนนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram หรือว่า Line นะคะ ซึ่งคุณสมบัติเบื้องต้นเนี่ยโมขอให้เรามีใจรักนะคะ รักในสิ่งที่ทำ ทำในสิ่งที่รักนะคะ ผลสุดท้ายเนี่ยผลประกอบการหรือว่าผลตอบแทนเนี่ยจะออกมาดีแน่นอนนะคะ ขอเน้นนะคะ ก่อนที่จะประกอบธุรกิจเนี่ยให้เรารักในสิ่งที่ทำแล้วก็ทำในสิ่งที่เรารักนะคะ แค่นี้ความสำเร็จก็จะบังเกิดแก่คุณทุกๆคนเลยค่ะ ขอให้โชคดีนะคะ
ขอขอบคุณ
ขอบคุณค
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
่ะ